4 สเต็ปให้ไลฟ์สดได้ไลฟ์ละล้านครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะไลฟ์สดนะ ให้ได้ไลฟ์ละล้าน ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าไลฟ์สดคือวิธีการ generate เงินได้เร็วที่สุด ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ไลฟ์สดคุณได้ไลฟ์ละล้านใช้ 4 ขั้นตอนนี้ ข้อที่1ฮะต้องมี hook ครับ hook คือ hook แปลว่าตะขอ hook แปลว่าตะขอเกี่ยวแบบนะฮะคุณจะต้องเกี่ยวคนเข้ามาดูของคุณให้ได้ ยิ่งเกี่ยวคนได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ แล้วคุณจะเกี่ยวยังไง เกี่ยวได้หลายอย่างฮะ เกี่ยวด้วยความตลกก็ได้ เกี่ยวด้วยความสนุกก็ได้ เกี่ยวด้วยความเซ็กซี่ก็ได้ เกี่ยวด้วยความแปลกก็ได้ เกี่ยวด้วยความโลภคือของลดราคาหรือของแจกก็ได้ คือเกี่ยวให้คนเข้ามาดูก่อนครับ อย่างแรก เพราะว่าคุณจะไลฟ์ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าคุณไลฟ์แล้วไม่มีคนเข้ามาดู บางทีทำตัวตลกตลก บางที ทำตัวแปลกๆ คนส่วนใหญ่พูดเพราะกว่าจะพูดหยาบ คนส่วนใหญ่พูดหยาบคุณพูดเพราะ บางทีแต่งชุดไทยแต่งชุดแปลกๆออกมา บางทีเขียนเป็นหน้าแมวหน้าอะไรเพื่อดึงคน บางทีแต่งตัวเซ็กซี่หลายคนก็ใช้ตัวแต่งตัวเซ็กซี่นะครับ ดังนั้นอย่างแรกคือการ hook อย่างที่2ฮะ framing story พอคนเข้ามาแล้ว คุณจะบิ้วยังไงให้เขาอยากได้ บิ้วยังไงว่าปลาหมึกอันนี้มันอร่อย นะครับ โอ้โหนี่ปลาหมึกนี่มันอร่อยมากเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงโควิดคุณจะไม่มีโอกาสได้กิน นี่คือปลาหมึกที่ปกติแล้วส่งไปขายที่ต่างประเทศเท่านั้น ในช่วงโควิดส่งออกไปลำบากคุณจึงมีโอกาสที่จะได้กิน ซึ่งตัวปลาหมึกตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับปลาหมึกโดยทั่วไปเพราะว่ากินแล้วมันจะไม่เหนียวแค่คุณลม ใช้ แก๊สนะฮะใช้ไฟร้อนๆเนี่ยผ่านนิดเดียวโอ้โหกินแล้วแบบจะอร่อยมากกรุบกรอบมากคือนี่คือการบิวหรือถ้าเกิดคุณบอกคุณเป็นกระเป๋ากระเป๋านี่มันใส่สวยขนาดไหนนะครับไปใส่ในบรรยากาศแบบนั้นแบบนี้สวยดูการตัดเย็บสิครับเปิดงานให้ดูการตัดเย็บเป็นแบบนี้มีช่องใส่ของนี่คือการบิวทีนี้มันก็อยู่ที่เทคนิคแล้วว่าคุณจะบิวเก่งหรือไม่เก่ง3ฮะตอนนี้ step ที่3คือ offer หรือข้อเสนอ วิธีข้อเสนอนั้นก็ต้องมีข้อเสนอที่เป็นเขาเรียกเป็น benchmark หรือเป็น standard อยู่คือโดยปกติแล้วตัวนี้นะครับถ้าเกิดไปซื้อข้างนอกเนี่ยอย่างน้อยต้องมีราคาเนี่ย 3,000 4,000 แต่ว่าเฉพาะในไลฟ์นี้ราคาเป็นเท่าไหร่นี่คือการให้ offer และสุดท้ายข้อ4 offer เดียวไม่ได้ต้องมี limited คือต้องมีข้อจำกัด แต่ว่าของของนี้ไม่เยอะนะฮะของก็มีเพียงแค่100 ชิ้นเท่านั้นแต่คนดูของเราเนี่ยกว่า 10,000 คนดังนั้นใครมาเร็วกว่าใคร CF ก่อนก็ได้ครับดังนั้นคนที่เขาไลฟ์ได้ครั้งละล้านผมเองก็ไลฟ์ได้ครั้งละหลายล้านนะครับมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับเทคนิคว่าคุณจะประยุกต์ 4 ข้อนี้ ให้มันเนียนให้มันกลมกลืนแล้วก็บิ้วความ ชอบนะฮะบิ้วความอยากของคนได้มากน้อยขนาดไหนครับ ถ้าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมคุณสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ซึ่งมีคลิปสอนกว่า 1,300 วิดีโอไปดูฟรี 100% เลยนะฮะผมไม่เก็บตังค์คุณสามารถไปดูได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณอยากจะดูบทเรียนใหม่ๆซึ่งผมมีบทเรียนใหม่ทุกวันตอน 7:30 น.นะฮะโพสต์ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจให้คุณติดดาวไว้เลยถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณก็สามารถติดตามนะฮะเป็นเพื่อนกันที่ Line @banksupakit ได้ครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีคลิปใหม่จะมีเจ้าที่ของผมเนี่ยส่งไลน์ไปเตือนคุณนั้นคุณจะไม่พลาดทุกบทเรียนการขายและการตลาดที่จะเพิ่มเงินให้กับกระเป๋าคุณในทุกวันครับ